มันคือวันศุกร์
ลงน้ำ
สตอรี่มา
น้องปอยอะไรเขาอะไรเขาเนี่ยอะไรเขาเนี่ย
ครับผม
ครับขนมปังอยู่ปะ
ของบังไม่อยู่ครับไม่อยู่ของสองสามวัน
หรอ
ใช่ครับ
ลูกลูกลูกเขามาหาแม่เขาอ่ะ
ลูกครับพ่อชื่อพ่อหนูชื่ออะไรลูกชายหาดป่ะ
ยังก่อนนะ
อ๋อ ตามหาขนมปังบ่
แมน
แมนตี
แมน
เจ้าเป็นคนที่ไหน
หนูเป็นคนสุทีเลยค่ะ
แมนบ่กินข้าวหรือยัง
ยังบ่ทันได้กิน
เป็นหยังคือบ่กิน
บ่ทันอยาก
เป็นหยังคือบ่อยาก
กับบ่ทันอยากซื่อ
ห่วยเตะปากสะบ่
ๆเอ้า
เตะเฉย
ยอกยอกเล่นนะ
กะสิเตะ
ห่วยก็ค่อยหยอกเจ้าซื่อๆเด้อแมนตี
โอเคโอเค
ไปเก็บทางเช่าไปน้ำบ่
ฮะ
ไปบ่เก็บทางเช่าไปบ่
ไปยืนให้กำลังใจซื่อๆได้บ่
บ่ได้เจ้าก็ต้องเก็บคือกัน
ใส่แรงงานเด็กน้อย
แมนค่อยเป็นจังซี่ของค่อย
บ่ ปฏิเสธแน่บ่
บ่
แล้วจะไม่ถามเลยเหรอว่าเขาน้องชื่ออะไรลูกขนมปัง
ไม่ถามคนบ้านเดียวกันคุยกันหุ้งเรื่อง
อ๋อ
แมนไป
บ้านเดียวกันเฉย
เก็บทางเช่าไปละแม่ไปบ่ ไปซ้ำนี่ไป
เอา
เอาเอาทิ้งกูเลยอ่ะ เดี๋ยว
เอาเดี๋ยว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 ไปนั่นเดี๋ยว
เจอกู
อะไรนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ว่าหยังเฮ้ยว่าติด
ไอ้กับว่าเป็นตี้ตาอีสั้นนี้
ว่าวเป็นตี้แมนและอีหลีอีตี้เด้อแมน
จะพาน้องไป
จะบอกบ่อยบ่
ว่าวบ่อยว่าวทุกคืนแล้ว คนละว่าวบ่แม่บ่แม่
ไม่ใช่หนูก็แกล้งพูดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้จะพาน้องไปใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
โอเคโอเคงั้นเจ๊ไปนะเจ๊ไปไม่ได้
ครับ
ครับเจอกัน
ครับครับผม
ครับผม
ครับ เจ้าสิไปกับคอยบ่
ไปนำกระไดประทาแบบว่าพ่อแม่
หนูหนูมีข้าวไหมน่ะ
ไอ้นัวไอ้นัว
มี
แมน
โอเค
บ่ให้เบิ้งแน่บ่ให้เบิ้งแน่
ให้เขาเว้าบ่มันสิดีบ่ หนูหลับตาเด้ว่าคอยสิเว้าให้มันเบิ่ง ถนนหลับตา
ต่อรับตา
เนี่ยรับตาเนี่ยครับรับตาเนี่ย
เว้า เว้าอ่ะปิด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 
นเนียใจเย็นน้องยังเด็กนะ
โอเคลามเบิกรถเก็บผักเช่าไป
ออกทีละนิดปิดปิดทีละนิดเราออกมาทีละนิด
ว่าอายเพิ่นแปลก
ตุกบ่ตุกบ่เข้าใจตุกบ่
ขึ้นมาแล้วแม่ห้อยเตะสะบอขึ้นแล้วแม่ห้อย
โอ้ยใจเย็นเย็น
เฮ้ยเตะปากสะบอ
เตะอย่างเดียวเลยอันนี้ก็เดิน คือว่าโหดแท้
ค่อยโหดเลยนี่โหดอีหลีโหดหลายหลายเก็บรถละแม่เก็บหรือยังว่าจะไหน
เช่าใช้อะไรอ่ะ
ใช้กันไกลวันนี้จ้าใช้กันไกลจ้ากูกูเหนื่อย <laughs> กูคนภาคไหนเนี่ยตอนนี้
ใช้สิบอันครับ พี่หนูเอาของไปเก็บเดียวก่อนเด้อ
ไอ
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงเมื่อความรักได้บังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง
ถังเช่าใช้พวกขึ้นมาละแม่
หนูเก็บของในตัวแป๊บนึงแบบ
รถคือเท่หลาย อ๋อรวยคือรวยแท้ คือรวยแท้ฮะเจ้า
บ่รวย
เฮ้ยเขาใช้อะไรกรรไกรเหรอ ถังเช่าหรืออะไรนะ หรือใบท่อม ถังเช่าใช้พั่ว ใช่เหรอ พั่วไม่ใช่ไก่ โอเค
พี่เนียบอกให้หนูซื้ออะไรนี่
พั่ว
พี่บอกกันไกลอ่ะ
ใช่เหรอ
เขาใส่นางเก็บอ่ะ
พั่วใช้พั่วนะใช้พั่วสิ
ใช้พั่ว
แมน
แล้วผม
แมน
ซื้อกันไกลไปสิไปสิกว่าอันเนี่ยสู
ไป ไป
มันใช้กันไกลไม่ใช่เหรอ
ใช้พั่วเฮ้ย
แม่งเอ้ยกูก็ซื้อกันไกลมายี่สิบโถ
เต็มสูบ โอเคทุกคนโอเคเขาเรียกอะไรซับ
เอา
ขึ้นละแม่ขึ้นละแม่ เบี้ยในธนาคารเท่าไหร่ ไปทุกคน
ไอเป็นคนบ้านไหน
ถ้าเงินไม่มีสักบาท
โลได้ยินบ่
อย่างก็
ไอเป็นคนบ้านไหน
ไอ้บอกไอ้เป็นคนบ้านบางหน้า
บ้านบางหน้า
ใช่แม่บ้านบ้านใต้เจ้าอะบ้านไหน
บ้านเหนือ
บ้านเหนือ บ้านเหนือมีจักซอย
มีหลายซอยอยู่
ซอยเล็กซอยใหญ่
ซอยใหญ่
ใหญ่ปานไหน
ใหญ่เติบอยู่ฮัลโหลไอ
บ่ใหญ่เติบบ่
กำลังจะไปเก็บถังเสา
โทรหาพี่หาพี่ดูเนี่ยใช่เหรอ
ผ่านไปแล้ว
แก
ไปกับอ่าไอชื่อหยังนะ
ไอชื่อไอทิ้ง
ไอทิ้ง ไอทิ้ง
เอาละกูปั่นนะกูปั่นภาษาแล้วตอนนี้
แมน <laughs> เหลือกมันยาวเหลือกมันยาว
เดี๋ยวไปปั่นไม่หายก่อน
เดี๋ยวคอยเล่าให้ฟัง
เรียบร้อย
โอเคโอเค
เรียบร้อยฝุ่นไปแล้วฝุ่นฝุ่นทนไม่ไหว ฝุ่นโดนกูเมินไปแล้ว ไม่ได้แดกลงมาช่องเนี้ยกูพูดเลย ผ่าขึ้น เอาไปปั่นพี่หาดเอาไปปั่นพี่หาดโอเค เนี่ยอีลา อีลา
ว่าจังได ได้ยินบ่
แมนได้ยิน
ว่าไง
ที่บ้านเจ้ามีกบบ่
กบ บ่มี
อะไรนะทิ้งอะไรนะ
แม่หยัง
บ่ อ๋อถามซื่อๆ ผู้บ่ ไปสีส้ม
หูอยู่ กะกบ
บ้านเจ้ามีบ่
บ่มี บ่มีบ่มีบ้านอายมีบ่
มี บ้านอายมีกบ
อืม
เจ้ากลัวกบบ่
บ่
เป็นอย่างคือบอกกลัว
มีหยังให้กลัว
เพราะมันพ่นยางใส่เด้
อืมหนูย่านนอน
ย่านนอนนอนตัวเล็กหรือตัวใหญ่จ๊ะ
นอนตัวหน่อย
เป็นอย่างคือย่านมัน
โอ้โหกับมันย่านไหม
บ่ น่ารักจะตายเด้นอนฮะ
อยู่ บ่
เป็นอย่างคือผมมานอนเด้อร่อยนะ
ไอกินนอนบ่
แมน กินแหละ ค่อยกินหมดแหละอยากกินอย่างค่อยกิน ตามใจปาก เจ้ามากินบ่
บ่
เป็นอย่างคือมากิน
บ่กินนอน
คุยอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้
มันเป็นตะยาน
พูดแต่ยานในสั่ง
มันเยอะแยะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
มันเด้มันมันอร่อยขนาด
อ่า
แมนเจ้าลองดูเจ้าติดใจเด้ คอยเอาของที่ตู้นะแป๊บหนึ่งเด้อ
ครับ
ไอ้ ไอ้กูก็คุยได้เว้ยไม่รู้น้องเขาเข้าใจป่ะแต่กูก็คุยทุกคน ไอ้ แล้วกดสิบเมอร์ขึ้นซับให้ด้วยฮะ มาผิด
พี่เนี่ยพกไปกี่อันครับเนี่ย
เจ็ดร้อยกว่าอันครับ
สุดยอด
พาม
ขุดยังไงให้ไม่แตกด้วยตอนเนี้ย
ขุดแบบพี่
นี่
คือคือยืนนิ่งๆแล้วคนอื่นกีบให้นี่
สุดยอด ไอดอล
คิดถึงข้าวสวยเลยเออใช่รอน้องว่างก่อน อย่า อย่า
ไม่ครับเธอ
น่ารักจุง
เอ้ย
เฮ้ยเหยียดแค่พี่หาดเฮ้ยเฮ้ยพี่หาดนี่เลยพี่หาดมีเรื่องจะคุยด้วย
สวัสดีค่ะพี่ชายค่ะ
พี่หาดคุยพี่หาดคุยกับน้องเสร็จแล้วลงไปหาผมเลยนะ
ได้ได้เอ้ยเดี๋ยวเนี้ยเนี้ยหรือใครก็ได้มาเอาใบทอมไปเก็บไอ้แก๊งอันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวให้พี่โตไปที่ตู้ก่อนพี่เดี๋ยวให้ถ่ายให้พี่โตทีเดียวเอาไปถังเช่าก่อน นี่ หนู ค่อยลืมชื่อเจ้าละเจ้าชื่ออย่างนะบักทิ้งบอก
หนูหนูซื้อลีน
ไอลีนหรือลีนซื่อ
ลีนซื่อลีนโลลีน
ลีน บักหินหินหิน
บอแมนฮีนบอแม
หินหินขึ้นหัวบ่แมนบ่
บอแมนฮีนบอ หนูซื้อโลลีน
โลลีน
แมน
ค่อยเจอพ่อเจ้าละเด้อ
แม่หนูจำได้
นี่เด้พ่อเจ้า
ไป
นี่เด้พ่อเจ้าฮะแมน คนนี้ละพ่อเจ้า
หนูเหรอ
แมน
แมนบ่
แมนถามแล้วแม่สวัสดีครับบอสอยู่แส บอส
มา
อยู่บางนา
<laughs> อยู่บางนาบอสโอเครอ
อยู่ไหนอะไปไหนไปแฟมิลี่
เป็นพ่อหนูเหรอ
ใช่ที่ไปกับผมบอสเดี๋ยวผมสิได้ขับไปรับฮะ
รอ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 
โอเคเดี๋ยวขับไปรับเด้อโอเคครับ
ไอแมนพ่อหนูบอ
นี่นี่ใครเนี่ย
พี่เปาคะ
ครับน้องพลอย
นี่ใครอ่ะ
อันนี้คือไปทำอะไรนะคะหนูลืม
ถังเช่า
ลูกเด้
สีส้มแบบ
เธอ
ครับ
หนูไปรอนะคะ
ลูกเด้พอจำหนูบ่ได้บ่
อ๋อนี่เป็นน้องสาวของปังอะเหรอ
ลูกลูกเขาเป็นลูก
ลูกอ๋อลูก
เออลูกพี่อ่ะพี่ไปไข่ไว้พี่ก็รับซะสิ พี่ก็อยากโกหกตัวเองพี่ชอบขนมปังวันนั้นพี่เมาอ่ะพี่เมี่ยวใส่ขนมปังอ่ะแล้วก็นี่เลยก็ออกมาเป็นโกโก้คันน้องลีนคนนี้เลยแมนบอลีนแมนบอ
แม่ต้องแม่
มีหูแมวซะด้วยโอ้ปวดหัวเลยกู
อะไรนะ ลูกพี่หาดเหรอคะ
ไม่ใช่ลูกขนมปังกับพี่โช
ใช่ เฮ้ย ฮะ What happened
แม่นบ่หนูบ่ฮู้ว่าพ่อหนูคือคนใดนะบัดนี้ สรุปพ่อหนูเป็นไผ
หนีเดียว
ไปรับบอสกูไปรับบอส กูไปรับบอส
มีอะไร
ไปรับบอสเดี๋ยวมา
สีน้ำตาล
เจอเจอที่ถังเช่า
โอเคโอเค
แมนบอก
พี่หาด
ตบเป็นจังสันแท้ๆ
พี่หาด
แมน
ว่า
พี่เอาลูกพี่ไปด้วยนะ เดี๋ยวเจอที่นู่น
เอ้ยไม่มีของเลยวะ
เอ้ย
เดี๋ยวกลับมาฝากซื้อเนี่ย
โอเคโอเค บักลีน อีหนู ไปกับพ่อเจ้าเด้อ
แมนบอก
แมนพ่อเจ้า
ตีหนูแมนบอ
บอตีหรอกเขาเป็นคนรักเด็กแมน
ตีก้นได้ไหม
บ่ได้
คุณหน้าคุณหน้าป้าตีก้นกันแล้วบ้า คุณหน้า
ชื่ออะไรนะเนี่ยเราเนี่ย
หนูชื่อลีน
เธอ
เขาเธอ
จุ๊บจุ๊บ
ไอรีนเหรอ
โลลีน
ตอนแรกมาหาแม่นี่นะจับให้พี่หาแล้วเดี๋ยวกู